สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน มื้อนี้ก็ สิพาแฟนเพจแฟนคลับมาเช็คราคางัวราคาควายอยู่ที่ตลาดบ้านเชียงหวางนะครับเนาะ จังหวัดยโสธรครับผม นี่ครับ มึงบรรยากาศภายในตลาดเลยครับผมนี่ตลาดควายนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้แม่นี่เป็นจะเลี้ยงเลย มักรอครับเว้ย นี่นะครับเนาะ ตลาดควายเชียงหวาง จังหวัดยโสธร มันได้ก็ที่ขอไปสอบถาม จากในห้อยนางห้อยเพิ่น แน่เนาะครับเนาะ รับปลาไปกับคลิปงัวครับผม คลิปแรกก็สิมาถามมึงควายเป็นตะเลี้ยงเนาะครับเนาะ มันไปเลี้ยงกันที่ขึ้นมานี่ได้กำไรหรอกครับ ควายแม่นี่
แม่นนั่นแหละ
หลายเป็นนี่แหละครับราคาเพิ่น
เปิดไว้หมื่นเจ็ดพัน
อยากได้หมื่นเจ็ดพัน
แม่นจ้า
ครับผมควายไปถึงสองหมื่นนาะครับเนาะ คนสีดอกเล้าครับควายแม่นี่ แยกลูกไปบ่ครับ
แม่น
มันแยกลูกออกเนาะครับเนาะแยกลูกไปแล้ว
แยกลูกไปแล้ว
หมื่นเจ็ดพันบ่ถึงสองหมื่น
แม่น
อ๋อมีเบอร์บ่ครับฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
ห้าสามแปดสาม
ครับผมแจ้งทักมาโทรมาได้ครับเนาะ
จ้า
เพื่อนนะครับ แจ้งทักมาโทรมาหาเพื่อนนะครับเนาะ คุณว่าอยากได้ก็ได้
จะเหมือนกันมันบ่
ควายเพิ่งแยกลูกไปครับผมเอา แม่นี่ของไผ่แน่ห้อยนี่ของเจ้าบ่
บ่เด้ของคน ของผู้ใด
แม่นี่เขาขั้นตอนนี้นะครับเนาะ
เออ
แม่นี่ ควายเขาขั้นตอนนี้ครับผม
ลูกแม่
โอ้ตัวนี้
มันเหี่ยวออกดากมันเหี่ยวออกดาก
โยกดากอยู่
เออมันเหี่ยวออกดากบ่ได้เหี่ยวออกกลาง
หลายเป็นไงล่ะครับราคา
จักเด้บ่ฮู้เด้ของเพิ่น บ่ฮู้
เอาจากในห้อยคนไปทางไหนนะครับเนาะ ยังยังถามหาในห้อยคน โอ้นี่นี่นี่ นี่ว่าลูกคนบ่นี่แม่ บ่แม่น
ผู้ใดบ่ เรามีโทรหาดอก เอามันซื้อเอาแล้วบ่เด้อ มัน ไว้แม่มัน
โอ้เพิ่นเนี่ย
แม่สาวท้องแรก
แม่ลูกบ่ได้ห้อยนี่ แม่ลูกบ่ครับ
งานแม่ลูก
หลายเพิ่นเนี่ยราคาเพิ่น
ต้องไปทางไรหรอก
พ่อแม่สาว
มาเบิ่งควายสาว
ครับ
ครับในห้อยรุ่นใหม่ไฟแห้ง
มันสิบ่มีกันหลายดอก
นี่ครับ มีตาแต้มแจ่มจ้ำใส่อ่องคอดีอยู่เออกับข้าวเงี้ย นี่ครับ แมงกระเบียจับเตตาเด่นดีอยู่ด้วยนะครับเนาะ ควายสาวแม่นี่นะครับเนาะ หลายเป็นนี่แหละในห้อยราคาเพิ่น
เปิดไปสองหมื่นเก้าครับ
อยากได้สองหมื่นเก้า
ครับ
บ่ถึงสามหมื่นครับ
ครับพอถึงสูงสูงงามงาม
ครับผมผมสูงหลายเป็นแน่นอนในห้อย
นะ ผมกับบ่จักคือกัน ประมาณร้อยเจ็ดอยู่ดอกเสาหาขึ้นอยู่ดอก ครับ
ไปแปดร้อยสามสิบคนนะครับผม
ครับแมน
ใกล้เคียงร้อยสามสิบนะครับเด้อไม่สี่ร้อยสามสิบบวกคนนะครับ ควายสาวหน่อยแม่นี่นะครับเนาะ วงเขากวงดีอยู่สีเป็นเขาขั้นซ้อนพร้อมนะครับเนาะ
หูหูดี แมน
ควายแม่นี่นะครับเนาะ
ครับ
มาแม่เดียวนี่บ่ครับ
ครับ มากระป้วยเนื้อครับ ขายไปแล้วครับพ่อ
บ่
ครับ
บ้านนี้ห้อยอยู่ทางไหนล่ะ
ผมอยู่ทั้งบุญหลายทั้งยโสทั้งข้อว่างหมดครับ
พ่อหวัง
ครับข้อว่าง
มีม้าแม่เดียวนี่บ่มาเนี่ย
ครับเมียย่างแม่เดียวเนี่ยครับ
ยังแม่เดียว เป็นจะเลี้ยงนะครับเด้อควายแม่นี่นะครับเนาะ นี่นะครับบรรทายเพิ่นเป็นจะเลี้ยง ยังไงก็เป็นจะเลี้ยงนะครับเนาะควายสาวแม่นี่
เมียน
เป็นมักจะได้ก็โทรหานี่ห้อยรุ่นไม้ไผ่แห้งนะครับเด้อ
ครับ
เอาเบอร์มานะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสองสอง
หนึ่งห้าสองสอง
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
หน้าตากับหูหู
เอาเบิ่งเอาเลยครับ เนื้อกินได้ใส่เนาะครับเนาะ นี่เพิ่นอยากได้สี่หมื่นสอง ควายสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับ
ผลสีดอกแล้วบันไทยไงเงาหางไง
ครับ
แฟนเพจแฟนครับมองหาอยู่ก็ มาพ่ออยู่ที่ตลาดเชียงหวางพอดีนะครับเนาะ ควายแม่นี่ลำตัวประคอคอประเข็ง นี่นะครับ เข็งมือเข็งเบิ้งมาเลยครับผม คอเพิ่น สั่นๆเนาะครับเนาะ คอประเข็งเนี้ยได้เพิ่นสิว่า สั่นๆแนวนี้แหละครับผม ลำตัวประคอกับเบิ้งมาด้วยครับผมตัวประคอเนาะครับเนาะเป็นยังไง
ยกขึ้นเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งนะ
ตาแต้มแจ่มจ้ำใส่อ่องคอ เด่นเด่นดีนะครับเนาะ
ครับครับ
นี่ครับตาแต้มแจ่มจ้ำ
กล้วยเลี้ยงธรรมชาติเลี้ยงธรรมชาติ
นี่ด้านราคาในห้อยมันเปิดไว้ก็ นั่นแหละเนาะครับเนาะสี่หมื่นกว่าเขาสั่นในห้อยว่า
สี่หมื่นกว่า
นี่ด้านราคาเนี่ยต่อรองได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
พายอยู่พิกัดบ้านหยังเนาะครับ
อยู่อำนาจครับ
โยมน่านนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมเอามาแม่เดียวนี่บ่ครับวันนี้
ครับผม
ครับผมเอาฝากเบอร์ไว้น้ำนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
แปดหกเจ็ดห้า
แปดหกเจ็ดห้า
ครับผม
นี่นะครับ ดูดีนะครับเด้อ เอา มาเบิ่งควายแม่ลูกชุดนี้ก่อนครับ เบิ่งสาวสาวน้อยเนี่ยมาเบิ่งแม่ลูกบ้าน นี่นะครับเนาะควายแม่ลูกสิ ลูกคนเจ้าผู้นะครับเด้อ เปิดไว้บ่หลายครับ มันอยากได้บ่หลายนะครับเนาะ สามหมื่นแปดพันครับเนี่ยสามหมื่นแปดพันเนาะครับเนาะ ในห้อยเพิ่นอยากได้สามหมื่นแปดพัน วงเขาของกวงครับผมแม่เพิ่นแม่เพิ่นร้อยสามสิบห้ามีเด้อครับเด้อ ร้อยสามห้าร้อยสามหกนะครับ ขึ้นมากอยากได้ก็จังทักมาโทรมาเด้อครับเด้อ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งสี่สองแปดหกศูนย์สามแปดครับผม จังทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นครับ เมืองสายเผือกสายดอนจึงน้อยวันครับ สายเผือกสายดอน อยู่กับนายห้อยรุ่นไม้ไฟแห้ง หลายเป็นในนายห้อยแม่ลูกคมเนี่ย
แม่ลูกห้องสามหมื่นเก้าครับ
แม่ลูกห้องสามหมื่นเก้าอยากได้สามหมื่นเก้าด้วยครับเด้อ แม่ลูกลูกผู้ต่อรองได้คือเก่า
ลูกครู
ครับผมแม่ลูกลูกผู้นะครับเนาะ มาคมเดียวอ่ะในห้อยมันเนี่ย
แม่นครับ
ในห้อยเป็นมีมาคมเดียวนะครับเด้อ แม่ลูกลูกผู้ครับผม นะครับเอาผู้พาเพิ่นง่ายดี ความสูงแม่เพิ่นหลายปานไหนเนาะครับ
ร้อยสามหาบวก
ร้อยสามห้าบวกเนาะครับเนาะ อ๋อในห้อยฝากเบอร์ไว้น้ำแน่ครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม จังถักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นครับ มันจะงัว มาเบิ่งงัว เบิ่งงัวเพิ่นว่าแล้วควายนะครับเนาะควายแม่ลูกครับผม นี่ครับตัวแม่เพิ่นเขียวกำลังออกนะครับเนาะ ควายสาวลูกแรกครับเนี่ยลูกผูเนาะครับเนาะ ราคาอะไรเป็นไหนเดี๋ยวทำให้ ห้อยเบิ้งให้ นะครับแม่มันผอม อ้างดีอยู่ด้วยครับเนาะอ้างอ้างดีอยู่ ไว้บ้านบ้านเขาครับผม มีตาเต็มจำจำใช้องค์คอแม่งกระเบียจับใจตาดีอยู่
ไหนสองพันอยู่การเราน้ำมัน
นี่นะครับเนาะ
แต่ว่าหันสองพันจะไปขายของไข่ด้วยวะ
นี่นะครับเนาะแม่งกระเบียจับใจตาดีอยู่ ไว้บ้านบ้านเขาเรียกง่ายๆนะครับแนวนี้
จุงไปเลย
ไปจุงไปก็ได้ว่าขัน ใจชุดรั่ว
นี่ห้อยอยากได้หลายพันได้ก่อน
ไว้ขายลูกคนหน่อยดิ
ลูกมันขายแล้ว
เออเดี๋ยวได้แมนเมื่อเจ็ด
เดี๋ยวแม่มันตัวเดียวท่านครับผมหมื่นเจ็ดพันนะท่านครับ แม่มันหมื่นเจ็ดพันเมื่อถึงสองหมื่นครับ เอา เอามีเบอร์ป่ะครับฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
แปดสองเจ็ดสาม
แปดสองเจ็ดสามอ๋อให้ขับมาโทรมาครับ สายนี้นี่เป็นสายผูครับผม มาทางนี่ ผูก็พูดนะครับทรงเวียดนะครับเนาะ เวียดมาครับผมผู เวียดกับทรง ไทยทรงเวียดเวียดทรงจีนครับผม รับเป็นทอดไปนะครับเนาะ มีงัวสาวอีกแม่หนึ่งครับผมเป็นจะเลี้ยงนะครับเนาะ นั่นไทยไงเงาหางไง ยาว่าแม่นี่เป็นจะเลี้ยงนะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัว มองหางัวเป็นว่าหาควาย ที่นาเลี้ยงนะครับเนาะ ในราคาจังไหนก็บ่แพงครับผม ได้เป็นได้เลยในห้อยนี่
สองหมื่นกว่าป่ะ
ครับผมราคาย่อมเยาด้วยครับสองหมื่นกว่า สองหาท่านครับในห้อยมันอยากได้สองหานะครับเนาะ
ไม่คนดอกจำภาษาคน
อ๋อครับผมว่าไปยังขายเองก็ได้ครับ
อะไรก็ได้ว่าว่า
คุณนะครับ
ได้ว่า ไม่ตัวมาตัวเลย
ยังขาคอเข้าเพิ่นเอาข้าวเงี้ยเงี้ยนะครับ มีเบอร์บ่มีเบอร์บ่ในห้อยฝากเบอร์ไว้น้ำเนี่ย
เบอร์บ่มีป่ะ ชื่อว่าอะไร
ในห้อย ในห้อยเพิ่นชื่อเบอร์ว่าได้ครับผมอ๋อเบิ่งทำไม
คนหลายบ้านชื่อเบอร์บ่ได้
คนหลายบ้านชื่อเบอร์ว่าได้ว่าซั่นครับ
ชื่ออะไรเรียนอ่ะ
อ๋อ
เบอร์เก้าชื่ออะไรยุ่นเสียแล้ว
มาเบิ่ง มาเบิ่งในห้อยช้างนี่ครับบ้านมันมีสามตัวเนาะครับเนาะ สามสาวบ่ครับเนี่ย
ว่าโตโตผู้น้อยครับสาวนึงไง สาว
สาวนี่เนาะ
เออ
หลายพันเลยครับสาวนี่
ไม่ได้อยากกันสองสามสองสาม
สองหมื่นสามนะครับเนาะ
เนี่ย
อยากย่อมย่อมเย้าๆเลยครับผม
ราคาบ่ว่าเจ้าที่เจ้าหาดอกห้องน้อย
ร้อยสามสิบได้อยู่ครับผม ไก่เคียงร้อยสามสิบครับเนาะ ไปสาวแม่นี่เนาะครับเนาะอ่องคอเพิ่นเด่นดีอยู่ครับผม
เบอร์โทรน่ะก็ชื่อว่าได้เที่ยวให้ท้ายรถดอก เขาก็ซื้อโทรศัพท์ไม่เบอร์โทรตัว ไม่ต้อง
นี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
หกสองสี่สาม
หกสองสี่สาม
เอาท้ายรถท้ายรถ
ครับผมนี่ครับอีกเบอร์หนึงอ๋อได้การแล้วครับ
ศูนย์เก้าหกหนึ่งแปดสี่เก้าสี่หนึ่งเก้า
ครับผมอ๋อ เป็นว่าจะได้ก็จะทางมาโทรมาตัวผู้ก็มีนะครับเด้อ
สองห้า
สายคุณก็มีนะครับเนาะเป็นว่าจะได้ก็โทรหาในห้อยเพิ่นเบิ่ง นะครับทางนี้เพิ่นใจเงินกันก็มีครับแหละครับ ว่าขายว่าได้ผู้ขายได้ก็มีคือกันนะครับเนาะมันว่าขายบ่ได้เลยนะครับเนาะ อ๋อ มึงขนสีทองก่อนครับ ขนสีทองนี่หลายไปไหนเนาะในห้อย
เงินหาพันครับ
หมื่นห้าพัน โอ้ คนสีทองผมครับหายากด้วยครับคนสีทองเนี่ย ถึงว่าพ่อนี่เนาะครับเนาะ ขายแล้วบ่ครับ
ยังครับ
หัวยังเนาะครับเนาะ ไปมาหลายหม่องหลายบอนโดนๆเนาะครับเนาะ
เจ้าเนี่ยโอนเขาเจ้าแล้ว
มาบ่อยแต่ว่าเพิ่นพ่อเพิ่งควายสีทองนี่ครับผมผลเพิ่นสีทองเนาะครับเนาะ ในราคาหมื่นห้าบ่ครับ ครับผมเอามาตัวเดียวเนี่ยบ่ครับมันนี่ ครับผมบ้านอยู่ทางใดก่อนนะห้อยนะ
ตั้งศิลลาดครับ
ศรีลาราชเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ คนเพิ่นออกสีทองเลยนะครับเด้อควายแม่นี่ ไม่ควายผู้นี่ ฮะเพิ่นว่าจะได้ ควายสีแปลกๆเนาะครับเนาะ กระจังถักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นนะครับเนาะ ครับสีเพิ่น สีคนเพิ่น นั่นครับเบิ่งเอาได้ อ๋อเพิ่นว่าจะได้ก็ทักมาโทรมาหาในห้อยเพิ่นเนาะครับเนาะ ฮะเบอร์มาแน่ในห้อยมัน
ว่าครับว่า บ่ได้เอาโทรศัพท์
อ๋อครับผมอ๋อบอกพิกัดบ้านอยู่ก็ได้ครับถ้าเทียมมีคนอยากได้เนาะ
อำเภอศิลาลาดครับ
อำเภอศรีราชโยมโยม
อำเภอเลยครับ
ครับผมซื้อว่าห้อยหยังเนาะครับ
ห้อยกล้วยครับ
ห้อยกล้วยเนาะครับเนาะ อ๋อ ยังไปหาเอาด้วยครับเนาะ พิกัดบ้านอยู่เพิ่นยังไปเอาน้ำเพิ่น
การแล้วมันถูกว่ามันยินจังไหนไปจังไหนมาจังไหน
เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ที่ติดตามคลิปของเจ้าเยาอยู่นะครับเนาะ
ผู้ใดซื้อ
คลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้เท่านี้ครับผม จากตลาดเชียงหวางนะครับเนาะ จังหวัดยโสธรครับผม แถบนี้ก็ทายทำมาเบิดแล้วนะครับเนาะ
ขายแล้วครับขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้วนายห้อย นายห้อยมันขายแล้วว่าสั่นครับมันย่านไปได้ทำไม นี่ครับ
ผมกลัวคมดี
ไม่หมดแล้ว
วัววัวหนึ่งไว้ไว้สักไว้สัก นี่แหละแปดที่แปด
รถมันสิเข้ามานี่นะคุณน่ะนะ
สารวุฒิหุ่นไว้ครับผมที่ตลาดอ๋อคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับผมขอบคุณในไลน์ครับ แฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่ติดตามคลิปอยู่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม